บันนี้วันที่28มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่85ที่พระเจ้านายทวัชชัยพอเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปฏิและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจารย์บูชาแด่กูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้า,งจ,าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขลาพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญบทที่1บทสวดชุมนมเทวดา นามตาจักกาวเวสุวตาคันชาตุเทวตาสัตทมามุนิราชันสาสุนาตุสาคาโมคาทังสาคีกาเมจุลูเปตีลิสีคาราตเตจันตาลิเจวิมาณีติเปลาติจักคาเมตาลุวนาคาหานิเจหาวันทุมีเขเตภูมาเยนตุเทวชาลาทวิสเมยางขาคันทมพระนาคาตินทันตาสันติเกย่างมุนิลาวัชนางคัทวเมสุนันตั ธรรมสวนาการโลยามพัททนตาธรรมสวนาการโลยามพัททนตาธรรมสวนาการโลยามพัททนตาบทที่สองบทบูชาพรระัตนาตัยอิมินาสกาเลนาพุตตามิโพชิอามีอิมินาสกาเลนาธรรมามิโเชิอามีอิมินาสกาเลนาตั้งสังฆิโพชิอามีบทที่สามบทกาพระัตนาตัยพระหังสมาสมุทโธพระภาวาผู้ทำพระวันตัมีวัดมีสวาฆาโตพระควตาธโมธรรมานัมาสามี โสปฏิปันโนภควาโตสร้างวัสังโศสร้างคังนมามีบทที่4บทสวดนรามการสีดีคาถานมโมตัสสะภวโตลาโตสัมมาสัมพุทธาสะนมโมตัสสะภวโตลาโตสรมมาสัมพุทาสะนมโมตัสสะภวตลโตสรมาสัมปุทาสะบทที่หบทสวดไตสรณภมนพัถพูดทางสรนังขชามมีท่ามังสรณนังข้ามมีร้าังสรณงนังข้ามมีทูตียมปีพูดทางสรนังขามีทูตียมปีท่ามังสรนังขชามมีทูตียมปีสองคังสรณนังขชามมี ต่าเทียมปีพูดทางสะางระนังกัชฌามีต่าเทียมปีรรมังสะงระนังกัชฌามีต่าเทียมปีสังฆัง,งสะงระนังกัชฌามีบทที่หกบทสวดสัจจคิริยารถา นาถิเมสรณงอัญญพุทโธเมสรณังระหลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมขุตุสัวะทานาถิเมสรณงอัญญธรรมโมเมสรณังระหลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมขุตุสัวะทานาถิเมสรณงอัญญสร้างโผเมสรณังระหลังเอเตนะสัจาวเชนะโสติเมขุตุสัมะทาบทที่8พุทานุสติอีเตปิโสภะกวานะั้สมาสมพุทโธอิสานยรนาสมันโนสุวโตโลกามิตุนาโลบริสะธรรมาสาลาทิสัทธาเทวมันสานังพุทโธภะกวานตี บทที่แปธรรมมนุสติสว่างหัตโตภวตาธรรมอสร้างที่สีโกวการที่โตเอติโกโอปันทยิโกกัสจาตังเวทิโพวินยยีเตบทที่9กาสังฆานุสติสปฏิปันโนภวตโสร้างภวสร้างโคยุปฏิปันโนภวตโตสร้างภวสร้างโคยาญาปฏิปันโนภวตโตสร้างภวตาสร้างโคสร้างมีจิตปฏิปันโนภวโตสร้างภวตาสร้างโคลญาที่ถังจาตาริภูริสัจุภานิอัตภูริสัปูคารัพภวตสร้างวสร้างโคลาวุนายโยปาวุนาโยทัางินายโยอ กาลานิโยอานุตาลังคุณยาเกตังโลคาสะตีบทฏทิสิตรัตนาสูตรยานิทาปุตานิสะมาคตานิปุมณีวายานิวาตาลิกีสะเพวาปุตาสุมาณาภวโตอัโทปิสะัจจาสุนาโุภาสิตันตสัมมาหิปุตานิสัมมิทัศเพมิตังกาโลธรรมานุสิยาปชาญาที่วจาราโตจาราตีเยผรินตาสัมมาหินีะัาทะาปัมาตา ยังกินตีวิดด้ทางวาหูลังมาสักเฮสุวายังนัตะนังปนีนังนันโอสมาาธิ ตาตเตนาอิธรรมีพุทธะระดานมีตังเอเตนาตาเจนะทวนติหุนตุวขยังเวลาังมันตังวันีตังยาท่านะสาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนาธรรมีนาสมาธิิีดีๆอิธรรมีธรรมีระดานมีตังเอเตนาตาเจนะทวนติหุนตุยมพุทเสโทภาริมาณายุสุจีสมาธิมานาตาริจัญญามโหสมาธินาเตนาชโมนาวิชาตีอิธรรมีธรรมีระดานมีตังเอเตนาตาเจนะทวนติหุนตุ เยปุคาลาอาตาสตาปัสสะทาจาราลิเอตานิยุคานิโหติเตท้าคืนายาสุขาตาสัพพะกายเอเตโสปินานิมหพราณิยิขมบีสังเคลาระนมีตังเอเตนะสะเจนะสวันติหุนตุเยสุปายุตามานาสาทายานิกามีโนโคตมัสสสนาหิเตปติปฟตามหังมีใคหาสาธามุธานิพุติมสาวมาณีทัมบีสังเคลาระนมีตังเอเตนะสะเจนะสวันติหุนตุ ญาตินากิโลปัทวี4โต4ญาชาทสมพีวาเทพีสัมปคัมมีโยตาทุพวันสัมวิสังวทามิโยอริยสาจจานิอเวกาถาติอีทัมพีสังเฆลานังมีตังเอเตนะสัตเตนะทวนติโสโยอริยสาจจานินิภาวยันเตคัมพีราปเยนาสุริยิตานิยินทาปิเตโพติปูสะปมาตานเตขวาอธัมมมานติยัมพี สังเกลเจดังมณีตังเอเตนะสัะเจนะทวนติโหนโตสาหวะสาทัสนาสัมปทายาตยาสุธรรมาชาหิตาภาวติสักยาที่กินกิปิติตันจารีลามภัตังวาปิญาทิจินกิจาโอปายยิจาวิมุตโตชาชาพิถนาอภาโภคาตุอิับยิสังเขลเจดังมีตังเอเตนะสัะเจนะทวนติโหนโตุินจาปิโสกามาคโลติปปาปังตายนาวาจายุธาเจตาสาวาอภาภูโสตัสสะปะสีญาธาอาภาปตาธิปะ ทัาสะาบุตัยทําปิสังเีรามณีตังเอเตนัสเทนะวันติวนตวานาบาคุมิยัธาภูทีตะเคี๊ยคมานามาเสปะธรมาสิกีตหุมามังธรรมลังอธิสยเนิธานาคามีปาลามาหิตายาทําปีพุทธิลานามีตังเอเตนัะเทนะวันติวันตววาโลวาลันโยวาลาโทวาลาฮาโลอนุตตาโลธรรมังอธิสยเยทําปีพุทธิลานามีตัง เอเตนะสัตยเตนะกุวนติข้นตุกีนาบุรณังนาวังนาทีสัพพาวังมีลาต่าทิตายาทิเกภาวาสมิเตกีนาฮิชาวิลุนฮิชาธานิพันติทีลายาทายามาทีโปทีทมทีสักทีละทางมีตังเอเตนะสัตยเตนะสุวันติข้นตุยานิธาปุตานีธรรมะธาตานิภูมานีวายานิวะตาลเกตตะขาขาธานิมานุตาปุริทังพุทธังธรรมะสาสุวันติข้นตุยานิธาปุตานีธรรมะธาตานิภูมานีวายา ยาณิวะอาตาลิเกีตถาคตตังเทวนาโมสาปุทิทันธรรมงามมาสามาสุวันติหุนโตยานิชาปุตานิสัมพันธนิพุมานีวายานิวะอาตาลิกีตถาคตตังเทวมานุสุสีสังสังขันนามาสามาสุวันติหุนโตบทที่สมเหตานานาติยาปนิช สัพพโลขาวินิมุตโตสัพพสันตาภาวัจจิโตสัพพาเวรมติการโตนิพุโตชาตุวังสัพพีพิโยวันชาตุสัพพโลโภวินาสัตุมาเตข้าวัตวันธาโยสุขีทีคาริโกภาวัพิวัตนาซีจิตสานิจังบุถาปจายนโนจาตารโลธัมมาวันติอายุวันโนสุขั้งข้าวบทที่สิบสองอจิตตปิญญาสูเอวันเมสุตังเอกังสัมยาภะวะขายายังมีหารติขายาสิเสสัาริปภูสาเฮนาราโภภาวัพิโวอาแมนเตเซ ชาพังพี่ขาวเวอาิตตังยีชาพิเวสาพังอาิตตังจาคูพี่ขาวเวอาิตตังรูปานธิตาจากคูวิญญานังอธิตตังจาคูสัมภะโสอตทิตโตยามิทางจาคูสัมภะสาัจเจยาุปาจติเวทิตตังสุขังมาสุขังมาอตุรามาสุขังมาตมเบียตังเกนฑอาทิตตังอาทิตังราขันธินาโทหันธิามหันธินาอาิยังชาติยาชาลัมราเนนาโซเกหิบริเทวิทูหิทงอเสวิปยาเสวีอัตนาทีมะธรมีมโน โสตตา ditā tathā tathā ditā sotā vimñāṇa ditā sotā sammagovadiyo yāṃ ditā sotā sammagacchataya uvācati vehena taijantaṃ bhāvaṃ va diphaṃ vā antidhamasīhaṃ vādaṃ ce nāthi dāhaṃ rāhaṃ nāthi na thosatthinā mohaṃ nāthi nāthi dāṃsāti yā salāmāranena so kehi paliṭhevehi tu kehi thōmanasē yu payasēṇā tinādīmatthāmī ภาณนาติตั้งคันธารตาภาณาวิญญาณังอธิตั้งคันธะสัมภัสโวนิโตยํอิทังคันธะสัมภัสสวาจายาปัญจพีเวไคตังสังข์วติภาวะอัตถวามังสาภาวะจัปเปยอะอธิตั้งเกนะอธิตั้งอิตังลักขะหินาดอขะหินาโหหินาอะอธิตั้งสาติอะสาละมารินาโสเกยิปะลิตะเวโตเกยิโฆนะเสยุปายะเสวิยตินัตติมะทำนี ชีวะหอาทิตาลาาติตาชีวหมิญญัทิทางชีวะหาธตปตรทิตายามิทังชีวะห้าตจายาวปติเวทตังทุคังว่าทุครั้งว่าถูุพามากุังวาตามมิปิตามพอาทิตังเกนาทิตังนิตังลากินาโทสกินามหินาอาทิตังชาติยาชาลามาเลนยาโสเกิบาลิติวิุัโทมนสอุปยาสยินาติวัมี迦โยติโ โหะาภาติตากายาวิญญาณาติตากายาสัพพสวัสิโตยามิทางกายสัพพสะพัดายาวกาชติเวทายตังสุขังวัตุขังวาอาตุรามาสุขังวาตาิีตังเกนณฑิตังติตังลาหังกินาโทสังกินาโมหังกินาอาติตังชาติยาชาลามาราเนนาสุเกยปริเทวีสุเหตุโทมานัเสิหิปัญญาเสิหิตินาติมัทธรรมีมโน ာတိတောသမာတိတာမနောဗิญญาနာတိတာမနောသမာဓိတောဤတောညမိသမနောသမာကပ္ပဇယဥပါစာတိဝေဒနာသုခဝန္တသုခမန္တောကတံပိာတိတံကေနာတိတံဤတံလက္ခဏာဤနာသကိနာမုညနာာတိတံသာရိယာသာလမာရဏီနောတိပလိထေယိတုပိထောမနစေဥပယံစေအတိနာတိဝသမိဝံကသံယေဘေထုတဝါဂရိယာသောကောတ္တကုသမိပိနိပိနာတိရူပေသုပိနိပိနာတိကဟူယံနိပိနိပိနာတိကောသမ္ပတေပိနိပိနာတိယံဤတံ จักคูตาพัสสะปัจจายาพะสสติเวทายจังสุขังวะสุขังวะอตุขามังสุขังวะตาสมิตินิ้พินติโสตสัมิตินิพินติโสตสุปินิ้ินตีโสตวิญญาณิปินิ้ินติโสตธรรมาเนิ้บินติยามิทางโสตารัมาสปัจจายาอุปาชติเวทายจังสุขังวสุัวะอาตุขามังสุขังวัตาสมิตินิ้ินติกาณาสมิตินี้พินติกาาสุปีนี้พินติกาณาวิญญาณนปินิ้พินติกาณาธรรมาเสตปินิ้พินติยามิทาง าณาสภาพสมาัตยาวปชาิัวมีไทย่ัทุกขอวาทุก้อวาอ่ามาทุกข้อวาตามสวิตีนีบเบที

นสัปปะสิีนิพินเกยามีทางไว้นรสัปปสัปปะยาหุปัสสาติเวทังสั้งวัตุตั้ามาตุธาวัตุตังวาตาแผ่เปตินิพินเกยนิเปินหงาชาติอุญญาติวิมุตตวิมุตติุวิมุตติิถีนาหัวติินาชาติวิจิตติธรรมาจารยยัแตังกาลนิยนารัอัีิตตชานิวิมุมวจาภาเขาวะตาตมนาเตพี่ขุ่พวันตัวภาีนาอาจินาจุมิมามจารยนาเวียยกาลารตมิปัญา พีุ่สานุปทายสวีดตานิยุติโสตุบที่บอนันตละคณะสุตังเอวันเนสุตังเอกัสมยังภาวพารันอิยังวีหาราิอาศิปเตนามีขั่ายนตารังโคภาวะปัญญาวันกุมเจอิลปะาเนันตาลุัิทังที่เถเอัตาอภาวิานิยิตังลูัง ဘာဘာထာရဇဟောတယလမိလာချာလူပေဝေဘံမီလုပံဟောတယဝံမီလုပံမဟုတိယံသမဂဖောဘိဝေလုပံန္တာသသမလုပံမဇယသဝတတိနဇလဟတိယောပေယဝံမီလုပံဟုတယဝံမီလုပံမဟုတိတိဝေဒနာအနန္တာဝေဒနာဂဟိတံကေဝေ อาตาอภาวิสานิทังวทนานาภะทายา่งวตยลาภิลจาเวทนาาเอวังมีวทนานะหัตตเอวังมีวิธานามหุติฏิยมาเจพบุรเวทนานันตาตาสมาวิาอาภะทยาทองวัตถยาจาราปะจารวิานายาเอวังมีวินานามหุติฏิเนามาหุติิสัญญานันตานั้นากใจยิ่ทายตาอภาวิสานิทังสัญญาภะทายาทองวัตถยะลาภิะจา

ཁསྲང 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 ภาวะวิญญาณังยทังวิญญาณารทายะสงฺฆตทิเนปวิณฺฑตาวิญญาณีเอโมเมวิญญาณํโหตุเอโมเมวิญญาณํโหตุติกสมาจคปกุเมวิญญาณังนันตาตัสมาวิญญาณํอาราธยสงฺฆตทิเนตลปติวิญญานีเอโมเมวิญญาณํโหตุยโมเมวิญญาณํโหตุติตังกินมญฺจทภุเมมุปังจังวานิธามตินิธํปนเตยยมานังตัง กังวะตะกะวะติธ <iesen> <com> ุงฆะปันเตยยะมะนะนี้ตังทุกขังวิรูปะมะจะมังคะลันตังสัมมุปปะทุยังเอตังมะอะเอโสตมะมีเอโสเมอะตะติโนเหตังปันเตยทังทีมะยะนะนะครับที่แถวเองไม่จะได้เจ้าวานินเจ้าวะติงเจ้าปัญเตยยะมะนะนี้ตังทุกขังตะทุกขังตะยัมมะนะนี้ตังทุกขังวิปริมามะจะมังคะลันตังสัมมุปปะทุยังตะมะมะเอโสตมะมี นามิสตว์ตตีโนหิตังมันเตตังคิงมันยาธาภิคุยสร้างข้าลาหินชาวันจาววันทีนาพันเตยามนั้นที่ตางคู่ข้างมาตังคู่ข้งมาติคุ่ขางปันเตยามานานที่ตางนุขข้างนี้ตึมมานั้นทมาสังลังโนตังสมาโนปติโินมามาอิสุวะนมินสตวตติโนหิตังมันเตตังคิงมันยาธาภิคุยส้างาลานุนจาวันชาวัน จามนเตยามนานิจางุกขังวัทุกขังวัตีทุกทังพันเตยามนานิจังทุกขัง้วยปัญาน้าธรรมการนตังสัมมาโนปิตุลามามายกามีนอโกมีตัสทโนเฮจมันเต အဟံတိံမညတ္ထာမိသညာံသဝံကမတိနိဗ္ဗံတေယမနနိကံပန္တေယမနနိတံဒုက္ခံပန္တေယမနနိတံဒုက္ခံဝိပိမမမတ္တမတံဟာမနောပတိဒုင္ကေတမမမေသမာမိအေသောမိတတိနောတေတသမာတိဟိခေ Yang kini lupa tiana, kata panju mana, kata awam hikawala, kata awam sumawa. Ini nama mian nama, yang berlesen di bawah tapah. Lupa ini tang mama ini so, sama ini nama itu. Tadi, ini mama ini tang yang tabu tang semua, penyelesaian tapah. Yang kini wisana, ati tiana. သာတပန္ဓုပနာသတမပြိဘဝဝူလာငါမုမဟာဟိနာဝပိတဝါยาธุလေသံတိေဝသဘာဝေဒနာနေသမ္မမနိသောသမနိနမိโคတတိ इमामि तान्यथा पुतं ဓမ္မပញ្ញာယံ नखं यागति सञ्ञातीताना သာတပန္ဓုပနာသတမပြိဘဝဝူလာငါမုမဟာဟိနာဝပိတဝါ यातुले သံတိေဝသဘာ सञ्ञा नेतं ममनि သောသမ निनामिकोटति हत्ते เอวามใตัณยท้าบุตังสัมภะตัญยญาณธรรมธมอเกินจีสังขละอาติตานะตปะจุมานันต่มตาวาลาพิยาวาทุมาวหินาวาวินยาวายาดเลสันติกีวะสัพพาสัเพสังฆารังในตังมามินสัมามีนามิสั่ติเอวามใตัยท้าบุตังสัมภะตัญยญาณธรรมอยางกินทีวินานังติตาณะต่ปะุมานันจต่างว่าพิยาวาลาพิยาวาทุมาวหินาวาปินาวายนดูเลสันกวะ สัพพังวิญญาณังเนตังอมเนธอดมันมีลมีกอดสัตติเอวมนมีการญา้าผูตังสามหกปัญญาเนี่ยนสัพพังเอวงพระสามพเภสุตวาอริยสามะ่องลวงพสันินิพินาตีเวนายาินิพินาีสัญญายาพีนิพินาีสัญคาเลโสปีนิพินาตีวิญญาณังตัสสมิปินิพินีนิพินทรงวิลาสติวิลาขามีมุจติวิมุตตาสมิมุตตามีติยานะโหติกินาสติภสิตาอมมาจริยังกตังการัณยังนาปะระอธวิยาญาติติ သောတာနာတိသမ္မောဘုဇာဘဂဝါအာတမနာပဉ္စမဂီယံวิโพထောဟာเพียงก็มีဟာភินันทุงอีมันသမัญจาปานဝေယာกาลานะสัมภัญญามณีปัญจมဂียนะวิภูนังอนุคทายာဟာสเวหิยิตานิวิมุขิสุโก